ตัวนี้ครับผม อ่าเสาหน้าสี่ครับสี่คูณสี่ของเรานะครับผม เอามีเป็นเสาลวดหนามเอาเจาะลวดหูไว้เห็นบ่เป็นหูใส่ลวดหนามนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมเหล็กที่ ใส่ล้อเสาหัวนะพี่น้องเนาะเป็นเหล็กหนวดกุ้งนะประมาณ สี่มิลนะ สามสี่มิลสามมิลแม่นบ่ สามถึงสี่มิลพี่น้องนะอ่ะเดี๋ยวแกะออกนะ อ่าต้นนี้ครับผมก็ตกอ่าราคาตกอยู่ต้นละ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม จากร้านศิริพงษ์เสาปูนเฮานะครับผมมามื้อนี้ครับผมมื้อนี้สิพาทุกท่านนะฮะเอาเสาหัวนะครับผม รั้วลวดหนามนะครับขนาดสี่นิ้วครับผมสี่คูณสี่นิ้วความยาวสองเมตรนะครับไปส่งลูกค้าครับผม ตอนนี้ก็ บาวแม็กนะกำลังทำการวางสเตย์ครับผมเพื่อที่จะล็อกบ่ให้มันดิ้นนะพี่น้องเนาะ ลูกค้าสั่งทั้งเบิดนะครับทั้งเบิดสามสิบต้นนะพี่น้องเนาะ เป็น เสารั้วนะนี่ครับรั้วน้ำผมมีสองแพร่ครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้จะเอาไปนะสามสิบต้น อ่าเมตรห้าสิบก็สั่งไว้อยู่แต่ว่าหายังบ่มีเวลาเฮ็ดนะพี่น้องนะสามสิบต้นคือกัน ช่วงนี้งานกำลังเร่งนะผมเพราะว่าช่วงเดือนสี่มันสิเบิดเนาะสิเบิดเดือนสี่คนสิ เซายกบ้านนะครับผม เดือนสี่ไปก็คือวิทย์เดือนสี่ไปก็คือเป็นฤดูกาล อ่าทำนานะพี่น้องนะทำไร่ทำนาเขาเจ้าก็สิบ่สร้างบ้านได้บัดนี้ เดือนสี่เดือนหกนะเดือนสี่เดือนเดือนหกก็สิเริ่มเบิดแล้วครับ ฝนตกมาก็เบิดแล้วครับงาน ตอนนี้ก็ต้องเร่งครับช่วงนี้เร่งได้เร่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ครับผม อ่าเสาหน้าสี่ครับสี่คูณสี่ของเรานะครับผม เอามีเป็นเสาลวดหนามเอาเจาะลวดหูไว้เห็นบ่เป็นหูใส่ลวดหนามนะพี่น้องเนาะ บางคนเขาให้ฝากเหล็กไว้ก็เฮ็ดได้คือกันครับผมก็ เป็นอีกสเต็ปหนึ่งเนาะใส่เหล็กฝากไว้แต่ว่าหาสิบ่ทนได้พี่น้องเอ้ย เวลาเฮาอัน เวลาเฮาไอ้อันมัดลวดเนาะเหล็กที่เสียบคาไว้เห็นไหมเคยเห็นอยู่ตัวเนาะ อ่ามันจะเป็นเหล็กโคเสียบไว้ในปูนเลยนะแต่ว่าถ้ามันโดนๆไปครับเพิ่นเกิดสนิมนะฮะ เวลาเกิดสนิมเวลาขาดมานะครับผมก็บ่มีลวดมัดคือเก่า มันก็ต้องได้ใช้ลวดมัดไอ้ข้างนอกเสาคือเก่าหั่นนะก็เลย คู่มือนี่ก็เลยบ่นิยมเฮ็ดแบบนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันยากพอเฮ็ดนำนะครับผมยากพอเฮ็ดนำ เพราะว่ามันต้องไม่ได้มาเสียบเหล็กฝากไว้นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ยากเด้อันนี้ก็เพราะว่าพิมพ์มันมีหูอยู่ข้างหูอยู่แล้วเนาะเราก็เอาแค่เหล็กเสียบไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเหล็กเด้อเหล็กที่ใส่รอนะครับผมเหล็กที่ใส่รอก็จะเป็นเหล็กหนวดกุ้งนะพี่น้องเนาะ เหล็กอยู่ประมาณอ่า สี่สามสามสี่มิลนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาเรียงของแล้วก็เดี๋ยวจะไปพาไปเบิ้งความสำรวจนะฮะราคานะครับว่าต้นละจักบาทเม็ดละจักบาทนะพี่น้องนะ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวที่เอาขึ้นให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพาไปเบิ้งเหล็กนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ้ง อันนั้นก่อนไปเบิ้ง เหล็กนะครับผม นี่ครับผมเหล็กที่ ใส่รอเสาหัวนะพี่น้องนะเป็นเหล็กหนวดกุ้งนะประมาณ สี่มิลนะ สามสี่มิลสามมิลแม่นบ่ สามถึงสี่มิลพี่น้องนะ อ่ะเดี๋ยวข้างมันนี้ให้เบิ่งก่อน นี่ครับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสองเม็ดนะฮะใส่เหล็ก รุ่นนี้นะครับเป็นเหล็กสี่เส้นครับผมเหล็กหนวดกุ้งสี่เส้น นะครับบางร้านคนใส่สามนะแต่เราบ่ใส่เราใส่สี่นะพี่น้องนะเพื่อความแข็งแรงนะครับผม บางร้านมันขายราคาถูกได้เพราะว่ามันใส่สามเส้น ก็ตัดตัวนี้แล้วก็ประหยัดลงไป เส้นหนึ่งเม็ดหนึ่งก็โอ้ประหยัดลงไปหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเลย นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณซ้ำ สี่รถมอเตอร์ไซค์ล่ะนะสี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเฮาครับผม เป็นสี่รถของเฮานะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมนี่เดี๋ยวสิพา แล้วก็สิพาทุกท่านไปส่งของกันนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันพร้อมกันเลยครับเด้อไปเดินทางกันเด้อครับผม มาแล้วครับผมตอนนี้ก็ มาถึงหน้างานแล้วครับผมซอยหลังจงดีนะพี่น้องนะ นะครับ ซอยหน้าปตท เดี๋ยวเรื่องแม่ผู้สาว เอ้ยพ่อแม็กนี่ยิ้มบุยบุยพ่อแม็กนี่ เอ้ยเห็นผู้สาวยิ้มบุยบุยนะ เกิดไปแล้วหัวหน้า อ่ะเดินทางต่อไปครับ นี่ครับเข้าไปฮอดสามแยกสุดท้าย เลี้ยวขวาบอกเลี้ยวซ้ายวะฮะ เพราะว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามา เลี้ยวขวาแหละ ตอนนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆครับผม เสาทั้งหมดนะครับเอามาทั้งหมดสิบ เอ้ยสามสิบต้นนะพี่น้องนะ เสาหน้าสี่คูณสี่ครับสิบสิบคูณสิบเส้นนะ สิบ สามสิบต้นนะพี่น้องนะเอามาหอดเป็นว่าเอาไว้กงวัง บ้านหลังซ้ายหลังบ้านตะกงวัง หลังไหนอะหลังนี้เหรอ เลี้ยวขวาขวาละ บ้านหลังสุดท้ายข้างหลังมาโกงม่วง หลังนี้มั้งนี่ นี่หลังนี้ น่าจะหลังนี้แหละ แม่นบ่ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อน อ่ะก็เอามาแล้วครับผมแต่ว่าฮะที่แรกไปจอดหลังพุ่นบ่แม่นว่าซั่น <laughs> อยู่ตรงข้าม <laughs> อยู่ตรงข้ามทางนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวแกะออกนะ อ่าต้นนี้ครับผมก็ตก อ่าราคาตกอยู่ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเม็ดละเก้าสิบเนาะพี่น้องเนาะเหล็กที่ก็ใส่ก็คือเหล็กที่เอาให้เบิ่งหั่นแหละครับผม เป็นเหล็กหนวดกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เอาสั่งเพิ่นสั่งมาอยู่สามสิบต้นเพิ่นว่าเอามาแอมนี่ก่อนทางหน้าถ้าบ่พอได้สั่งใหม่ว่าซั่น ก็เดี๋ยวสิได้รอเพิ่มให้อีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ของอยู่ละร้านสต็อกหน้าร้านเบิดแล้วนะพี่น้อง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้เขาเอาลงนะครับผมเอาลงได้เทื่อละหกที่จริงก็ได้เทื่อละเจ็ดฮะเจ็ดต้นเอาลงได้อยู่ แต่ว่าถ้าเอา เป็นหกมันจะเป็นคู่นะมันจะนับง่ายนะแล้วก็บ่สูงนะเวลาเราขนย้ายมันก็จะบ่สูง มันจังบ่ได้มัดยากนะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวลงไว้ตรงนี้เลยนะครับเนาะ เพิ่นจะบ่เกะกะรถไถรถหยังเพิ่นเพิ่นน่าจะมีรถไถที่เห็นผ่านไถอยู่นี่ เหยียบต้นหยังเพิ่นละแม็ก เพิ่นปลูกไว้แล้วนะเอา เอาให้มันตรงๆกันเด้อนะไม่อะ วางให้มันได้เบิดบ่นี่ สามสิบต้นนี่ ก็ออกได้บ่ล่ะสายพาน คือวางเส้นของรูปอันนั้นแท้ อ่ะ ก็แล้วแต่คนนะครับเลือกใช้นะครับบางคนเขาก็ใช้รั้วเสารั้วอันแรงเนาะพี่น้องเนาะเสารั้วแรงเสาหน้าสามเนาะพี่น้องนะ แต่ว่าเสาหน้าสามน่ะ เพิ่นใช้อ้อมลวดหนามนะอ้อมลวดหนาม เวลาก่ออิฐก่อหยังมันก็สิบ่มันก็สิลื่นน่ะนะ อิฐมันสิลื่นอันหน้าเสาครับผม เพิ่นก็เลยบ่ค่อยนิยมแต่ว่าฮะหน้าสี่นี่สิก่ออิฐได้พอดีเต็มนะก่ออิฐเพื่อฉาบเพื่อหยังได้พอดีเต็มหน้าเสาอาศัยว่า ใส่ลวดหนามไปก่อนมีเงินจั่งสิ จั่งสิเฮ็ดกำแพงนะฮะ กำแพงก็คือเฮ็ดเป็นไอ้ ก่ออิฐขึ้นมาจากประมาณจักสี่ก้อนนะสี่ก้อนแล้วก็ใส่ระแนง ครับเสาสองเมตรนี่เฮ็ดได้ครับผมเสาสองเมตรนี่เฮ็ดงามเลยแหละงามเลย ก่อขึ้นมาสี่ก้อนแล้วใส่ระแนงเป็นระแนงโชว์ฮะเป็นรูปกลมเป็นระแนงนะฮะใส่ใส่ได้นะครับผม วางเพื่ออนาคตนะพี่น้องเนาะ เขาอย่าว่าอยากเสียเงินหลายเทื่อบางคนเขาเสียเงินซื้อไอ้เสาอัดแรงตัวน้อยมา ใส่ลวดหนามอะ มันถูกอยู่ต้นละถูกอยู่แต่ว่าหากเวลาเราสิเฮ็ด ก่ออิฐก่อหยังใส่แบบมันน้อยมันก็ต้องได้ซื้อเสาใหม่มาใส่นะฮะ เขาก็เลยนิยมเป็นใส่เสาหน้าหน้าสี่ไปเลยนะ หน้าสี่ เพื่ออนาคตบัดเทื่ออยากเฮ็ดก่ออิฐก่อหยังมันจั่งบ่ได้เปลืองเงินซื้อซื้อเสาอีกเนาะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะพี่น้องเนาะแนวทางหนึ่ง โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการเอา เสาหัวนะครับเสาหัวลวดลวดหนามนะเสารั้วลวดหนามมาส่งลูกค้าครับผม ตัวนี้ก็เป็นรั้วลวดหนามที่ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้นะครับสามสิบต้นนะพี่น้องเนาะ นี่เลยครับสามสิบต้น สามสิบต้นลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ความยาวสองเมตรนะผม หูที่จะใช้ได้ครับลวดหนามก็มี มี หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกหูครับผมใส่หกใส่หกเซนได้แต่ว่าตัวใต้นี่มันสิฝังดินนะพี่น้องเนาะฝังดินมันก็อาจสิอยู่เรียๆดินปกติฝังดินก็ประมาณนี้ครับผมประมาณหูนี้ หูนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสักสามสิบยี่สิบสามสิบเซนเนาะฝังดิน นะครับตอนสิเทคานเทหยังใส่มันก็เทได้ง่ายเพราะว่า มันจะโอบเลยนะมันจะบ่ไอ้ยัดใส่หูนะ เพราะว่าถ้าเป็นเจาะหูคานใส่เสานะครับเวลาเราเทคานคานมันสิได้น้อยคานแค่ได้แค่หนาสิบเซน ปกติเขาเทประมาณสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบเซนนะคานให้มันหนาๆไว้นะครับ โอมคานเลยนะเพราะว่าเฮ็ดเอาเหล็กแล่นผ่านตัวเสาแหละครับแล้วก็กอแล้วก็มัดคานซะเลยนะพี่น้องเนาะ อ่าใส่ปลอกตัวไอ้สี่ สี่คูณหกนะสี่คูณหกนิ้วปลอกนี่แบบใส่ได้มัด ใส่คานให้มันได้เป็นหนาประมาณหนาหกนิ้ว หนาหกหรือหนาสิบห้าเซนนะพี่น้องนะก็ใส่เข้าไปก็ เทคานหนาๆนะมันจังบ่ล่มนะฮะมันจังบ่ล่มบ่ง่อยนะพี่น้องนะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับคงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้นำเลยด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ